เออมันถือมันถือ
ถึงหมื่นเงินมันได้เก็บ
เออ
อย่ามาเมียนตาเบิ่งแม่เราก็สวดมนต์ไปนั่นตัว
เราลืมมาที่ทางเราเขียน
ลืมเลยต่างคนมาเนาะ
ไลฟ์สดหรือยูทูบคะ
YouTube ครับ
อ๋อทำ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เรียนไหน มันก็ต้องทักเก่า เก็บปวดในช่วงเศร้าเนี่ยนะคะน้ำแข็งปู เอวเนี่ย
ลูกคือตะปวดเอวกันเศร้า
ว้ายปวดปวด
ไทยเอาสามสีพี่น้องก็เจอแน่นี่ พี่ใหญ่พี่รองพี่น้องเล็ก
มาน้อง
ส่งไปให้ยายเล็กเลยด้ายายเล็กบ่ได้มา
ส่งหมูไปให้อันโอ้ยเข้าอีดาวอีเดียนเหลือครบเนาะ
กูเลยสิว่ากูเป็นหมอนวดเด้สิว่า
เอา
อ่าสามพี่น้อง
เอาขยับขึ้นไปเนี่ยเนี่ย
ไอ้เอาเนี่ย ได้เหลียแขวหลายกว่าหมู่น่ะ
มีจะคน
อันนี้สามพี่น้องเนาะครับเนาะผู้อยู่หลังหมู่นี่สิเป็นเอี้ยผู้นี้คือผู้ที่สองคือ คือตอนนี้คือสิจะขวบแล้ว
เจ็ดสิบ เอาเก่งๆเรื่องเขา
ไม่แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ
บ่แม่แม่นี่เราแพ้
สร้างละ
ตากับตาบอกโบราณธรรมดาที่เขา กับเอเปีย
ทำมาค่ะคือ
ได้กำไรดีด้วยเงินด้วยทองเอ้ย กลับไปนี่นะ เด็กลอตเตอรี่แล้วมันในเด้อเอ้ย
นั่นนี่หรอก คนจะอยู่ดอกทางเป็นสี
เดี๋ยวนี้กำลังไหวอยู่นี่ก็คือเกทางภาคใต้เนาะครับ
เออ
ขาวเนี่ย
เกขาวทั้งภาคใต้พุ่นละครับเพิ่น เย็นนี้เพิ่นเที่ยวมาบ้านดูเพิ่นเงินหลาย เดือนละเที่ยแม่จากภาคใต้มาบ้านเฮาว่าแม่นนี่ใกล้ๆแม่
แม่ค่ะแม่ค่ะ บ้านเกิดค่ะต้องมาค่ะบ่มาบ่ได้ไปอยู่ไสกะคิดฮอดบ้านเกิดคือเก่าค่ะก็เลยก็เลยต้องกลับมา ติดโควิดพร้อม
<laughs>
โอ้ยเข้ามาติดโควิดถึงก็ใช่ว่าเป็นโควิดแต่คือว่าติดสภาพของโควิด ด้วย
สภาพ ก็เลยบ่ได้
เฮ็ดให้อันบักข้าวไงไว้
มันติดอยู่แล้วแต่พอมันยังติด มันตัวนี่
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเฮาเนาะครับเนาะคือเจ้าปู่ เจ้าปู่หัวค่ำบ้านเฮาครับ
เป็นน้ำพะไง
เจอพูด
บ้านเมืองอย่าให้โรคโควิดเข้ามาในหมู่บ้านนี่เด้อปู่เอ้ย ย่านหลายเถอะลูกหลาน
ย่านก็มาบ่ได้ดอก
เออ บ้านให้ป้านี่ไกล
แต่ก็จะเป็นโรค
เขาป่วยหนาเขามาแบบโพไซ
ใส่บ่เป็นกรณี
เศร้าเลยหายเลย
บ่ได้เป็นคุณน้อง
โรคโควิด
บ้านดีหนาได้เป็นไรเนาะ เป็นมาบ่ได้ มาไกลบ่ได้
โตเลย
โรงเรียนแล้วบ่
จุดได้แล้วบ่ สอนโอ้ไงก็ จุดได้แล้วสัว สูหน่อยสูใหญ่ ขอเอาเดินหนูอย่างไร ขอเอา
เก้าเอากลมตัวย่างก็มาอีหลายละเอาเอาลูกผู้ใดผู้หนึ่งมาอุ้มมาทาเขา มาล่างมันจะพูดมันจังสันนี่ อันนี้
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะเกียบ
ลงมาลงวิ่งกลับบ้านเลย ไหนเลขเด็ดป่ะ
มันบ่ออกเลย
คือเก่า
ว่าตรงเก่า
ตัวเก่าวะ โอ้ยตัวเก่าตัวเก่าเขาดอกแท้กัน
เอ้ยของเล่ได้การ
ว่าหาจะโต๊ะเก่าแปดแปดไหม
เออ อะไร
ตัวเก่า
ซื้อหวยซื้อหวย
เอออันอันแรกกับเป็ด
แล้วต้องเก่าแปดแปดคือกัน แล้วไปประนามเมืองเนี่ย
อันนี้คือปูคนไห้ตัวเก่าครับ
ตัวเก่าตัวเก่ากันนี่แหละ
โมเมนต์ใบแรกไหม
ซื้อรุ่นเดียวกันนี่หลังว่าจีเขาเขาเขาเล่นรุ่นเดียวกันนี่แม่บ่ต้อง
ของเข้าล่ะ ของบ่มีฮะ เอาคือว่าซื้อเนี่ยหลังซื้อว่าจุดนะป่ะเดี๋ยวต้องซื้อให้นะ
เอามันบ่มี เอาบ่มีเลขบ่เออ
มีคิดมือ
พยายวันไปถึงไปเบิ่งบ้านพยานบ่มี
เท่าไหร่นี่ต้น
ตัวเก่า
อะไรตัวไหนล่ะ
เก่าเก่าเป็ดแปดเดียว
แปดแปดเก้าเก้า
เก่งด้วยกันนะคะ
ว่าไงก็บ่ได้ว่าที่เนี่ยมันบ่มีอยู่แถว
มาคุยกันหน่อยดิ
นี่
Say hello say hello
จำได้ยันวะ
อะไรจำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่า
ยูซียู
ใช่หรือเปล่าวะ สบายดีเนาะ
เออ ผมได้เมียสีเกตยังซุ่มหน่อย
ผมจักบ่บุ ผมจักว่าหรอ ผมจักยังชุ่มหน่อยบ่ ผมจักจะดอนกูเติมนี่ละ
แต่ว่าขั้นนี้ไปหาต้องไปหาอยู่ก่อสร้างคนในบ้านอยู่กลางทะเลพุ่น
ผมหูจักตัว ร้องเพลงก็ได้ แป
ชวนพญาเตือไปน้ำเด้อ
ก่อนเราเคยรักกันมาผูกสัมพันธ์
นี่คือคุณพ่อครับ คุณพ่อนามสกุลเดียวกัน
เก้าเก้า เก้าเก้าเก้า อันไหนก่อน
ว่าผมถ่าย YouTube อยู่
แปดแปด แปดแปด
มาพี่ยองมาพี่
เก้า
อันนี้อันนี้อีกผู้หนึงครับลุงลุงใหญ่ ลุงใหญ่เพิ่น กะนามสกุลเดียวกันกะแต่ว่าลุงเพิ่นเหรียญลงลงการเมืองเนาะครับเนาะ ลงการเมืองเป็นสส ก็ ท่านผู้ใดอยู่เขตอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรกับซอยสนับลุงคนนี้เลยนะครับเด้อ
เคยทักทายกันอยู่ในเฟซ
ครับ
แต่ไม่รู้จักกัน
ไปด้วยกันหมดแล้ว
ท้ายแล้วบ่
นี่แหละนี่แหละของเรานี่แหละจ้ะ
ได้แล้ว
โอเคเห็นบ่
โอ้มันก็จีมา
สบายดีเนาะ ไม่ อย่างนี้พี่เดี๋ยวนี้ต้องยกให้
นี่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 เอ๊ะ นี่แม่ถาม เอ๊ะเป็นผู้จังสี่สวย นี่นะไผ่นี่ กลาง เอาใหญ่กันมา ดีแต่ ประเด็น ดีแต่จะใส่งานแล้วหลายเลย
ชมรมพัทลุงนุ่งผ้าถุงไทย ผ้าปาเต้แดงที่ขาย เราตัด เขามีงานหนูก็ออกงานเนาะแล้วนางตัด คือแล้วว่ามามือนี้เอามืออื่นแล้วก็เห็นได้ มามือ สองมือ
น้องน้องเนี่ยบอกครับเขาไปหาหมอหรอยังยังมาบอกมันต้องอยู่เนี่ยมันบอกว่ามันบอกว่าลงไปน่ะ ว่าเห็นว่าเขาบอก
ครับป้าป้าบ่นี่มาพี่มาพี่เร็ว ไปพุ่นไปพุ่น
ถ่ายสองเครื่องเนี่ย เครื่องถ่ายสองเครื่อง
ครับป้าป้ามาพี่มาพี่
ไปเถอะแน่หนู
มาเร็วมาเร็วมาพี่เด้อ ลูกศิษย์ปูอ้าว ปูอาดกับมาเด้อครับเด้อ เออปูอาดกับมาเอาอยู่บ่ เราปูจังน้อยเนาะ น้อยเดียวน้อยเดียว น้อยเดียว
บอกมันเมา
โอ้ยเราปูเนาะ จักจิตเด้อเราปู
โคใส่นี่ล่ะ จะวันได้กัก
เอ้ยง่วงไหมจัง นี่นี่ติดอยู่ อืม
เด็กเด็กเด็กแมงมัน
เกี่ยกับบ่
ป้าครับ
ปูอ่ะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูอ่ะนี่เดี๋ยวนี่ ปูอ่ะ
ไอ้ปวดเนี่ย
นี่ปูอาดนะครับเนาะ
ปวดใหญ่แล้วกินเถอะย่า
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว ทีเราก็เรียนบ่ท่านหมูดอก ตึ๊บบุ้งบุ้ง สามสองหนึ่งไอ้ แน่นอน มามามา
แอกรถเลย
ลูกติดปูเด้อบาดเอ้ย
สี่สิบเราสี่สิบ
เจ้ากินแล้วบ่ ของกูเอานี่
อ่ะ
บัวบัวเอา
เอานี่แม่น้อง
เอาเมียนเด้อคนนี้
นี่ล่ะ
เอา
เอาเอาเจ้า
หัน
ว่านี่สร้าง
นี่ละนี่ละ
สร้างคนสร้าง สร้างพี่สร้างน้อง
บ่
เอ้ยกินแค่ไปโตได้เจ้า
เออต้องต้องสองมันบ่ ต้องสองคนดิ มามายิบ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 ลูกติดปูเด้อบาด
ให้เรากินคือกันให้เก็บกินนี่ละน้ำอยู่นี่เด้อเด้อไปทำงาน มาว่ามันไปซื้อกินเขาก่อน
หัวเจ้าละก้อย
กินเขาก่อน
แปะแปะจับ
แ
แปะ
แต่ว่ามันถึงเรื่อยดิ
น้ำตักติดบัว
มันมา มันหมอลำมาสองเที่ยหรอ โยมยาคนว่าปัญญาเจ้าของ
รุ่นสูอยู่บ่สูบยาปูมั้ง
ปูนั่นแหละกินลูก
ของยูทูบมันว่า
เขาได้เสียบ่เขาไม่กินได้บ่ ไปเขาไปไปบาทไป
อ่ะได้แล้วป่ะ ได้แล้วยกเอากระติกน้ำไปเทลงพี่ได้ป่ะเนี่ย เอาน้ำไปเทลงพี่
เอาไปเทเนี่ยเจ้า
เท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 
ต่อไปเอา
เก็บกินแม่น้ำน้ำไก่น่ะ ใช้รถเห่า
ผู้เด็กขั้นดำดำเท่า
แม่บ่บอกคน
มันสิละมันแม่บอก
เอา ใช่หรอ
ให้แม่
บอกคนมันสิเพิ่นมันสิ
บ่บ่กับ ปูน่ะล่ะปูจับลูก
นี่ละบ่ล่ะ
เอาไปไปรู้สักวัน
บอกบอกเพิ่นมาซีน้ำมันนะครับ
เอาคือเอา
ที่น้ำมันจะรถครับ
น้ำเอาเอามาแม่ แล้วน้องก็ลืม
ครับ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  หลายขั้นเนี่ยมาหลายขั้นเนี่ยชิดหลายขั้นเนี่ยเด้อ
มีขั้นเดียวนึงดอกบอกคนนี้
สามขั้นสามขั้น มาสามขั้นเนี่ย สามหมดเนี่ย อืม ไปบ่ได้เด้อปูเพิ่นบ่สิทธิ์ไปบ่ได้เด้อ
ปูบ่สิไปบ่ได้เด้ เปิดประตูออก
มาชิดน้ำมันต์มาชิดน้ำมันต์ ไปหลังมา มาพี่ ให้ปูปูเพิ่นชิดน้ำมันต์ไปใจมาใจไปหอดปลอดภัย
ยายบาอยู่ไสยายซุนอยู่ไสอันนี้ก่อน ไปจับเลี้ยงชายลูก ครอบครัวนี่
ยายซุนนั่นละไป เลขกะเลขกะมีแปดมีเก้าแม่นบ่
แม่นแม่น
หน้ารถไปทางไหน
ผมน้ำมันต์นะครับเนาะ ใจมาใจเพิ่นคุ้มครองนะครับเนาะ ลูกหลานบ้านโพธิ์ไทร พี่น้องทุกคน ใจมาใจก็คิดฮอดพ่อปู่เฮา มามาขั้นไหนสิชิดอีกเพิ่นสิชิดให้ มาจอดรถลงมาเพิ่นชิดให้ ไปแล้วเพิ่นยี่สี จอดรถลงมาเพิ่นชิดให้ ใส่เกียร์พี่ไว้ ครับ
ใส่อัน
ชิดให้ทุกขั้นนะครับเออ มานำกัน ไปเหนือไปใต้
ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล
ชิดเขียวเหลืองน้ำเนี่ยครับเด้อ เขียวเหลืองน้ำเนี่ยพุ่นละเออ ไปเสมาเส จวดจ้างเดียว
โอ้ยคนนั่งหัวบ่เหลือหรอกคือรถตั้งอยู่หัว
ไปชื่อแล้วไปชื่อแล้ว
โอ้ยสิซื้ออยู่นี่
ก็จะแบ่งให้อยู่เด้อกันถึก
แบ่งแน่
แบ่งแบ่งแบ่ง
คักแล้วหัว
ออกแล้วปูบาทนี่
อ่า
มาหลายงวดแล้วออกมือแรกนี่ละ เอาเลขแล้ว
กันกันปุ่นน้ำนั่นนะครับจ้า
เอองวดได้กับบ่ได้จักเทื่อได้งวดนี่ละ
นั่นนี่แหละ บ่เข้าสองตัวก็เข้าสามตัว
เออได้งวดนี่ละบาท ครบน้ำมันต์ให้เรา เอาละขั้นนั่นก็สิออกอีกนี่มื้อแรก
โอ้ เฮ็ดจังไดบาดนี้
เออ
ลงทุนเด้อผู้ใดทุนหลาย ครับ เออไปใช้มาใส่ปลอดภัยสุขหมองสุบอนเด้อ
ไปน้ำเนียน
ครับ
เอาว่าพื้น
ไปสร้างกำแพง
ได้ยินแล้วว่าพื้น
ครับ ลูกหลานบ้านโพไซเฮาครับ ไปใช้มาใส่ก็ให้รำลึกถึง พ่อปู่มเหสักหลักคำนะครับเนาะ อันนี้ก็ ขอเชิญร่วมสมทบทุนนะครับ ขอเชิญร่วมสมทบทุน บริจาคการก่อสร้าง ศาล เจ้าคำและปรับปรุงภูมิทัศน์ณดอนปู่ตาบ้านโพไซ ตำบลโพไซอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยะโสธรนะครับเนาะศาลปู่มเหสักหลักคำครับ ศาลปู่มเหสักเจ้าคำ ครับ ร่วมบริจาคโอนผ่านบัญชีได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดศรัทธาเนาะครับเนาะ ลูกหลานบ้านโพไซสุผู้ทุกคนครับก็ก็เห็นแล้วก็ก็ซอยกันเนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดมาแต่ปู่ย่าตายายเฮานะครับเนาะ ก็ จั่งใดมันสิ ดูดีให้เจริญขึ้นเนาะครับเนาะ ครับ ซอยๆกันเด้อครับเด้อ ครับนะครับ